1383 สกาวาทีถามว่า สัมมาสมาธิเป็นมรรค และสัมมาสมาธินั้นเป็นธรรมมีอารมณ์ ความนึก ละถึง ความตั้งใจของสัมมาสมาธินั้นมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัมมาวาจาเป็นมรรค และสัมมาวาจานั้นเป็นธรรมมีอารมณ์ ความนึก ละถึง ความตั้งใจของสัมมาวาจานั้นมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัมมาสมาธิเป็นมรรค และสัมมาสมาธินั้นเป็นธรรมมีอารมณ์ ความนึก ละถึง ความตั้งใจของสัมมาสมาธินั้นมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัมมากัมมันตะ ละถึง สัมมาอาชีวะเป็นมรรค และสัมมาอาชีวะนั้นเป็นธรรมมีอารมณ์ ความนึก ละถึง ความตั้งใจของสัมมาอาชีวะนั้นมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1384 สกาวาทีถามว่า สัมมาวาจาเป็นมรรค และสัมมาวาจานั้นเป็นธรรมไม่มีอารมณ์ ความนึก ละถึง ความตั้งใจของสัมมาวาจานั้นไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัมมาทิฏฐิเป็นมรรค และสัมมาทิฏฐินั้นเป็นธรรมไม่มีอารมณ์ ความนึก ละถึง ความตั้งใจของสัมมาทิฏฐินั้นไม่มีหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัมมาวาจาเป็นมรรค และสัมมาวาจานั้น เป็นธรรมไม่มีอารมณ์ ความนึก ละถึง ความตั้งใจ ของสัมมาวาจานั้นไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัมมาสังกัปปะ ละถึง สัมมาวายามะ ละถึง สัมมาสติ ละถึง สัมมาสมาธิเป็นมรรค และสัมมาสมาธินั้น เป็นธรรมไม่มีอารมณ์ ความนึก ละถึง ความตั้งใจ ของสัมมาสมาธินั้นไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น